คนทั่วไปมักเข้าใจผิดว่าของสิ่งนี้คือโล่ แต่จริงๆไม่ใช่โล่ครับ เขาเรียกว่าเขน ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้อธิบายไว้ว่า เขนคือเครื่องปิดป้องศัสตราวุธรูปกลมคล้ายกระทะทำด้วยโลหะ ด้านหลังมีห่วงสำหรับสอดแขนและมือจับ มักใช้คู่กับดาบหรือหอก แต่เท่าที่เราพบกันนะครับ เขนโบราณมักจะทำด้วยไม้และหนังสัตว์ ส่วนโล่นั้นจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลักษณะของเขนชิ้นนี้นะครับทำจากไม้ลงรักชาติปิดทอง เป็นรูปสิงห์คาบดาบหรือหน้าการ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกรมพระตำรวจราชองครักษ์หลวง และมีความเชื่อได้ว่าหน้าสิงห์หรือหน้าการนั้น คือสัญลักษณ์ที่ทำให้ข่มขวัญ หรือขับไล่วิญญาณ ในที่นี้ก็คือข่มขวัญศัตรูนั่นเอง เขนชิ้นนี้คาดว่าจะมีอายุราว 200 ปีนะครับ หรือว่าประมาณต้นรัตนโกสินทร์ทำจากไม้ ส่วนเขนที่เป็นโลหะนั้นมักจะเป็นยุคหลังๆนะครับ อาจจะเป็นยุคประมาณรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 เป็นต้นมา ซึ่งมักจะใช้ในงานพระราชพิธีต่างๆ คลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำศาสตราวุธที่มีความเกี่ยวข้องกับการลงรักปิดทองมาให้เพื่อนๆได้ชม อย่าลืมติดตามนะครับ